กรมทรัพยากรทางทะเลเข้าตรวจสอบสนามกอล์ฟและที่พักในจังหวัดภูเก็ตนะครับตามแผนปฏิบัติการที่ใช้ชื่อว่าพลิกฟื้นผืนป่าชายเลนทวงคืนป่าชายเลนที่ถูกบุกรุกรวม สามสิบสี่ จุดครับ ที่ดินบางส่วนภายในสนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลภูเก็ตตำบลเทพกระษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเนื้อที่ แปดสิบสอง ไร่เป็นหนึ่งใน สามสิบสี่ เป้าหมายนะครับซึ่งนายศักดาวิเชียรศิลป์รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลนำเจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย นายเปิดแผนปฏิบัติการที่ใช้ชื่อว่าพลิกฟื้นผืนป่าชายเลนทวงคืนป่าชายเลนถูกบุกรุกจำนวน สองพันสองร้อย ไร่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด เดือนนี้ เช่นเดียวกับจากการตรวจสอบป่าเลนคลองท่าเรือหมู่สามตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางนะครับซึ่งเป็นพื้นที่นากุ้งเนื้อที่ประมาณ สี่ร้อย ไร่ของบริษัทเอกชน จากการเข้าตรวจสอบทั้งตัวแทนนากุ้งและผู้บริหารสนามกอล์ฟมีการนำเอกสารสิทธิการครอบครองที่ดินมาแสดงนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบตามขั้นตอน นายศักดาเปิดเผยว่าปี สองพันห้าร้อยสี่ จังหวัดภูเก็ตมีพื้นที่ป่าชายเลนทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน ไร่นะครับแต่ว่าถูกบุกรุกจนเปลี่ยนสภาพมาเป็นบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่อยู่อาศัยและรีสอร์ทจนเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงได้กำหนดเป้าหมายทวงคืนผืนป่าชายเลนครับ